ปลูกกับเม็ด
ทุกคนเรามาพักที่ชุมพรการ์เด้นนี่โรงแรมอยู่ตรงนี้เห็นต้นทุเรียนค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศอยู่หลังโรงแรมเลยทุกคนแล้วเจอต้นทุเรียนธรรมชาตินะฮะขึ้นเนี่ย50 ปีแล้วเหรอคุณป้า
น่าจะได้แล้วค่ะ
โอ้โหแล้วที่คุณ
เพราะว่าตอนพ่อเขาปลูกนั่นตอนนั้นก็ลูกหลานชายเขาขวบหนึ่งตอนนี้เขาหลานชายก็40กว่าเข้าไปแล้ว แล้วตอนที่เขาขวบหนึ่งต้นทุเรียนนั้นสูงเสมอหัวผู้ใหญ่แล้วค่ะ
อืม อ๋อนี่ค่ะโรงแรมทุกคนที่เราพัก
น่าจะราว 50
ด้านเนี่ยค่ะหลังโรงแรมเห็นไหมฮะตึกเนี่ยค่ะโรงแรมชุมพรการ์เด้นโอ้ผม
แต่มันก็ไม่ได้ปรุงไม่ได้ไปบำรุงมันเลยปล่อยมันธรรมชาติเลย
อ๋อเหรอฮะแสดงว่าดินดีนะคุณป้า
ไม่เคยบำรุงเลย ไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยอะไรด้วยก็มา
เหรอครับ สุดยอดเลยนี่มีตั้ง
เพิ่งจะมาใส่เอาปีนี้แหละ
ผมนึกว่ามีลูกเดียวด้วยซ้ำที่ปรากฏมาเห็นตั้งสี่ลูกแล้ว นี่ข้างบนก็ลูกหนึ่ง
ปกติมันประมาณ10ลูกอ่ะแล้วมันเป็นลูกออกมาสักกำปั้นได้แล้วมันก็ร่วงร่วงร่วงมันร้อน
เนี่ยฮะทุกคน ดูลูกใหญ่นะฮะทุกคน
แล้วมันมีฝนมาอยู่ช่วงหนึ่งเลยร่วงหมดเลย
อ๋อพอฝนตกอ่ะเนาะมันก็ชะดอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ปีที่แล้วนู้นก็ได้10ลูก
นี่ฮะทุกคน
ปีนู้นได้10ลูกเต็ม แล้วพอหลังตอนที่มันออกดอกอ่ะแล้วมันก็ฝนตก3
สุดยอด
วันติดกันก็เลยร่วงดอกร่วงหมดเลย
อ๋อ พันธุ์อะไรครับคุณป้า
หมอนทองค่ะ
สุดยอดเลยเนาะแล้วทำไมไม่ลงอีกสักต้นสองต้น
อู้ไม่ อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจ
นี่ขนาดไม่ตั้งใจ
แค่เอาเม็ดฝังไว้เฉย
นี่ปลูกด้วยเมล็ดด้วยนะฮะเดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆ
ๆใช่ค่ะ
นะฮะ
ระวังนิดนึงยัง เข่าเสื่อม
อ๋อป้าจะอยู่ข้างล่างนี่ฮะต้นเราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเห็นต้นเนี่ยเราจะแบบกรี๊ดทุกทีเวลาเจอต้นทุเรียนแล้วมีลูกด้วยเนี่ยฮะ
ตอนนี้มันเริ่มหมดสภาพแล้ว
ได้ป้าได้กินแล้วยังรุ่นนี้
ยังหาบนสุดนู่นนะคะรู้สึกบนสุดนั่นหนามเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วเริ่มน่าจะใกล้ละ
เริ่มจะสุกแล้วใช่ไหมฮะ สุดยอดมากเลยทุกคนลำพังถ้าเขาเป็นสวนเนี่ยจะเยอะ
นี่ฮะ มันร่วงตั้งแต่
ฮะนี่บรรยากาศบ้านคุณป้าขออนุญาต
ที่เก็บตอนมันโตนี่
อืม
สักประมาณนี้นะคะแล้วมันร่วงแล้วก็เหลือแห
ดอกเยอะไหม้
งดอกเต็มทุกกิ่งเลย
อ๋อเหรอแต่ติดเท่านี้ฝนตกแล้วตอนช่วงนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าฝนจะตกเรากันอะไรได้ไหมอะไรมาบัง
ฝนตก ไม่ได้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 เพราะมันไปอยู่ตามทุกกิ่งเลย
มันก็ดวงของมันด้วยเนาะ
มันออกดอกทุกกิ่งเลย
โอ้คงสวยน่าดูเลย
เสียดาย
อืมลูกแมวบรรยากาศบ้านป้าดีมากเลยเนาะ น่าจะลงต้นไว้อีกนะครับคุณป้า
ไม่ได้ลง
ลงไว้อีกมันจะได้เขาเรียกว่ามีเพื่อน
ไม่ทันแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะอยู่อีกสักเท่าไหร่ละ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณป้า ยังแข็งแรงสดใสอยู่เลยยังสวยสาวอยู่เลย นะฮะนี่ฮะต้นทุเรียน นี่โรงแรมเห็นไหมฮะเราพักตรงนี้ฮะห้องนี้ฮะ แล้วก็ชะเง้อมาจะเห็นนะฮะเห็นลูกนี้ ทุกคน แล้วตรงนี้เราก็มาโชคดีมากเลยนะงมงมมาไม่รู้จะเจอไหมจะเข้าทางไหนวะเพราะว่าถามผู้จัดการโรงแรมเขาก็บอกมันเข้าไม่ได้ยากมากก็
เข้าได้ปกติ ปกติเข้า
เดชะบุญ เดชะบุญพอดีเดินมาเห็นมันมีคล้ายๆทางแล้วก็เห็นอ้าวเข้ามาแล้วเจอลิงเก็บมะพร้าว เขาเก็บมะพร้าวเสร็จแล้วด้วยเมื่อกี้ลิงนุเอาไปแล้วยังมาหาทุเรียนก่อนเลยอะคิดดูสิเพราะว่าใจอยู่ที่ทุเรียนนะทุกคนอยากเห็นตอนเป็นดอกเนาะคุณป้าเนาะ
อ๋อดอกเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะคะ
ดูสิลูกหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่แน่ใจว่ายังเก็บไว้หรือเปล่า
เนี่ยเขาถึงแพงนะ เขาถึงแพงไง
ใช่
ทุเรียนอะไม่ใช่ว่าจะติดง่ายๆแล้วก็กว่าจะรอดโตได้ขนาดนี้เป็นผลไม้ปราบเซียน
มันยาก
แต่ชุมพรก็ปลูกเยอะนะคุณป้าเนาะหลัง
ใช่ตอนนี้มันเริ่ม
สวน
มันชุมพรรู้สึกว่าในภาคใต้น่าจะด
อากาศดินี
สุดนะ เท่าที่ทราบแต่ไม่แน่
ทุเรียนใต้ไงฮะ นี่ต้นสวยมากเลย
โอ้พี่ลบทิ้งหมดแล้วมัน
ลบทิ้งหมดแล้วเหรอฮะโอเค
ใช่ใช่ใช่ลบดอก
ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาพักที่ชุมพรการ์เด้นอีกทุกคน
ต้น
เนี่ยพอทางนี้จะเห็นไหม เนี่ยลูก เนี่ยฮะโรงแรมชุมพรการ์เด้นเห็นไหมฮะ ชุมพรการ์เด้น เห็นไหม hidden gem เป็น เพชรในตมจริงๆทุกคนต้นขนาดนี้50 ปีแล้วเหรอฮะ
นี่ค่ะ
โอ้ดูคุณพี่เขาถ่ายเก็บเอาไว้ดอกทุเรียนทุกคน เห็นแล้ว เสียดายเนาะไม่น่าร่วงเลยเนาะ
ใช่นี่พี่เหลืออยู่ลูกเดียว
เหลือรูปเดียวด้วยดอกมันจะสวยเขาบอกว่าตอนกลางคืนมันยิ่งบานหอมสวยเลยนะ
ปกติ ใช่ค่ะใช่นี่ค่ะมันเต็มหมดเลยอ่ะเนี่ยทุกกิ่งเลยมีหมดเลย
แต่ โอ้แต่ติดแค่ 4-5 ลูกเองนะ
ใช่ใช่ ปีที่แล้ว10 ลูก
ผลไม้เทวดาจริงๆเลยนะปราบเซียน
<chuckles> ธรรมชาติ
ดูดิบรรยากาศบ้านเขาแบบ เนี่ยประเมินค่าไม่ได้เลยนะขายไหมต้นนี้จะขอซื้อ
จะเอาไปทำอะไร
จะขอซื้อจริงๆนะ แล้วก็เวลาสุกก็ได้เก็บกินกันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เก็บกินได้แต่ขายผมได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเราเดินออกไปจะไปดูที่ลิงไปหรือยังก็ไม่รู้เมื่อกี้เห็นไหมให้ความสำคัญกับทุเรียนมากกว่าลิง <laughs> ได้เข้ามาก่อนหาทางเจอทุเรียนให้ได้ขอบคุณนะพี่นะเดี๋ยวมาให้พี่เพาะไว้ให้นะฮะเดี๋ยวไว้ทักไปในไลน์ฮะทุกคนอันนี้ออกแล้วค่ะ เราออกทางนี้ได้ใช่ไหมลิงไปแล้วยังเอ่ยออก ทางเดิมนะฮะ ออกทางเดิมนะฮะอันนี้พริกไทยฮะทุกคน นี่ต้นพริกไทยเหมือนใบพลูเหมือนพลูไหมกินหมากไหม นี่ฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อมีต้นมะพร้าวสวนมะพร้าวตรงนี้ลิงต้องขึ้นเลยฮะทุกคน นะฮะคลิปที่แล้วเราจะได้เห็นลิงนะฮะนั่ง หลังจากเสร็จงานเก็บลูกมะพร้าวแล้วไม่นั้นเราก็ได้เห็นตอนที่เขาขึ้นแต่เขาขึ้นมะพร้าวหมดแล้วไงฮะรถไปแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าเราถ่ายได้แค่คลิปนั้นคลิปเดียว แล้วก็เดินมาทุเรียนเลยอยากถ่ายอีกสัก เอาไปแล้วทุกคน ไปแล้วหาลิงท่านแสดงว่าเรามีบุญถ่ายลิงเท่านั้นแต่ได้ถ่ายทุเรียน นะฮะ นี่ฮะลิงไปแล้วก็เก็บมะพร้าวได้เยอะเลย ทุกคน แต่นี่ฮะโรงแรมชุมพรการ์เด้นเห็นไหมฮะต้นสตอจำได้ไหมเนี่ยที่เราเห็นต้นสตอออกจากหน้าต่างไงฮะ มาช้าไปไม่นั้นก็ได้เห็นลิงเก็บมะพร้าว โอ้ยดูต้นอะไรเนี่ยดูดอกทุกคนสูงเจ็ดชะลูดตูดฟ้านู่นเลยฮะทุกคน ที่เราเจอลิงเนี่ยฮะเข้าไปเจอต้นทุเรียนนะทุกคน นี่ต้นขนุนนี่ฮะในเมืองชุมพรทุกคน นะฮะอยู่ในซอยหลังธนาคารกรุงเทพเนี่ยออมสินเห็นไหมฮะใกล้กับชุมพรการ์เด้นชุมพรการ์เด้นอยู่ข้างหลังนี้เมื่อกี้ในเมืองอันเนี้ยเห็นไหมมีความเป็นธรรมชาติ ชุมพรเคหพันธ์นี่ฮะ ทุกคนในซอยข้าวแกงใต้ตรงนี้ร้านพิมพ์พลอยตรงนี้ฮะ ร้านพิมพ์พลอย นะฮะ นี่ฮะ ร้านพิมพ์พลอยชุมพรมีวันนี้ร่มเย็นด้วยพระเมตตาบารมีโอ้โหสุดยอดมากๆเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่นะน่ารักมากเลยอ่ะ นะฮะ นี่ฮะร้านพิมพ์พลอยนะฮะทุกคน นี่ธรรมชาติ มีหมูสะเต๊ะมีอาหารตามสั่งมีข้าวขาหมูอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะออกมาก็เจอกสิกรไทยทุกคนเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าชุมพรการ์เด้นนะฮะทุกคน ว้ายกาแฟเขาทะลุทุกคนนี่ไง มาชุมพรต้องกาแฟเขาทะลุฮะ ไป โอ้ยทุกคนดูโรงคั่วกาแฟเขาทะลุจากทุกคนเดี๋ยวเราเดินกลับที่พักชุมพรการ์เด้นนะแล้วก็นี่ฮะออกมาก็จะเจอออมสินตรงนี้ฮะจำได้ไหมที่เราเข้าไปต้นทุเรียนนะฮะทุกคน นะฮะต้นทุเรียนตรงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปนี่ก็จะชุมพรการ์เด้นแล้วทุกคนจ๋าเขาบอกว่าให้อยากไปเขา เขาเรียกว่าหนองใหญ่ที่มีกวางมีโครงการพระราชดำริอะฮะเขาบอกว่าสวยมากหนองใหญ่จากชุมพรการ์เด้นก็ไม่ไกลนะแล้วก็ไปเขามัดซีที่หาดทรายรีประมาณอย่างเงี้ยทุกคนนี่ก็ขอเชิญชมพิพิธภัณฑ์นะทุกอาทิตย์แรกของเดือนทุกคนนั้นใครจะมาชุมพรวางแผนพักที่ ชุมพรการ์เด้นก็จะมีเนี่ยฮะอาทิตย์แรกก็มาเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างเงี้ยมา 3-4 วันแล้วก็มาพักที่นี่ก็ไปงานนี้ได้เลยค่ะมีดนตรี 4 โมงถึงทุ่มนะฮะทุกวันอาทิตย์ก็เริ่ม 7 พฤษภาคมค่ะทุกคน นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักนะฮะไปตั้งหลักเดี๋ยวทำหลักสูตรสอนสัก2 ชั่วโมงว้ายลุงตู่ทำไมหน้าสาวมากๆเลยรูปนี้ นี่ไงเห็นไหมที่เราบอกสามง่ามไง ง่ามนี้ไปตลาดสดด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็ตรงศาลหลักเมืองหรือจะไปง่ามนี้ก็ได้ทุกคนง่ามนี้ก็ไปบรรจบกันเป็นวงกลมศาลหลักเมืองเหมือนกันทุกคนไม่งงทุกคนแหมอย่าทำเป็นงงสินะฮะ เห็นไหมสามง่ามอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งสามง่ามเป็นอย่างนี้ฮะ นี่สามง่ามเห็นไหม2 นิ้วเนี่ย แล้วก็ถ้าตรงนี้ก็ไปรถไฟได้ก็กรมหลวงชุมพรตลาดคนเดินตอนเย็นๆนะฮะอ่ะ อ้าวใครสมัครงานทุกคนเขาจะเปิด The Glass Cafe อ่ะใครสนใจสมัครงานโทรหาสมัครกันเองนะจ๊ะหลายตำแหน่งมากเลยจ้ะทุกคน อ่ะทีนี้เรากลับที่พักสักทีทุกคน ชุมพรการ์เด้นไปตั้งหลัก กลับไปทางนี้เหมือนเดิมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนท่าตะเครานะคน โอเคไหมเดี๋ยวเข้าไปชาร์จแบตด้วยเดี๋ยวออกไปกินแกงใต้ดีกว่าทุกคน โอเคนะครับชั้นคลิปนี้มีอะไรดีๆเยอะตลอดเลยทุกคลิปเลยนะฮะทุกคนมีต้นทุเรียนมีลูกทุเรียนมีลิงเก็บมะพร้าวเห็นไหมฮะทุกคน โอเคไหม ผมขอโพสต์ก่อนนะครับ